ในโลกยุคของการเปลี่ยนแปลง มุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดนิ่ง ทุกภูมิภาคทั่วโลก ต่างปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ยุทธศาสตร์แต่ละประเทศต่างมุ่งเน้นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด มุ่งเน้นให้นักศึกษามีความเก่งความฉลาดรอบรู้ และทันสมัย เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งในด้านการผลิต และการพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพได้มาตรฐานสากล ภายใต้การบริหารงานโดย นายอาคมจันนาม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด และรองผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่าย ได้แก่ นายบัญชาหวานใจ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายประสิทธิ์พ้องเสียง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายชกรเกียรติสิทธิจันทร์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ตั้งอยู่เลขที่ สองหนึ่งศูนย์ ถนนเทวาภิบาล ตำบลในเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด บนเนื้อที่ สามสิบเจ็ด ไร่ ซึ่งมีนักเรียนนักศึกษา ห้าพันสองร้อยสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สองร้อยสี่สิบ คน ปัจจุบัน วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด เปิดทำการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และปริญญาตรีต่อเนื่องประกอบด้วย ประเภทวิชาอุตสาหกรรม แผนกวิชาช่างกลโรงงาน Machine Mechanic แผนกวิชาช่างก่อสร้าง Building Construction แผนกวิชาช่างโลหะการ Metallurgical Trade แผนกวิชาช่างยนต์ Auto Mechanic แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง Electrical Power แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ Electronics แผนกวิชาช่างเทคนิคสถาปัตยกรรม Architecture แผนกวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม Technical Industrial แผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ Computer Technology แผนกวิชาช่างแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ Mechatronics and Robot สำหรับหลักสูตรระดับปริญญาตรีต่อเนื่อง เทคโนโลยีบัณฑิตมี สี่ สาขาวิชาประกอบด้วย สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า สาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิต สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกล ด้านการบริหารจัดการ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ได้มีการพัฒนาคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้ได้ประกาศเป็นวาระวิทยาลัยไว้ว่า วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด เป็นสถานศึกษาที่มุ่งมั่นจัดการอาชีวศึกษายกกำลังสอง เพื่อตอบโจทย์ ไทยแลนด์ สี่ จุดศูนย์ ซึ่งได้ขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติผ่านศูนย์ประสานงานและการขับเคลื่อนวาระวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดภายใต้ React Model ร้อยเอ็ด Technical College Agenda Center คือ Global College Digital College Excellent Center Moral College ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ได้จัดการเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ โดยเน้นการปฏิบัติจากประสบการณ์จริง เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติงานด้านวิชาชีพ รวมทั้งมีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถตามวิชาชีพ นอกจากนี้ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดยังให้การสนับสนุนงบประมาณในการฝึกอย่างเพียงพอ มีศูนย์บริการทางการศึกษา อาทิ ศูนย์วิทยาบริการ ห้องอินเทอร์เน็ตที่ทันสมัย ศูนย์บ่มเพาะธุรกิจทางการศึกษา เทคนิคร้อยเอ็ดเซอร์วิสและได้ขับเคลื่อนสู่ความเป็นเลิศ โดยได้รับการยอมรับและประกาศจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ให้เป็นศูนย์ความเป็นเลิศ Excellent Center สาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม ทำบุญตักบาตร และทำบุญในวันสำคัญทางศาสนา โครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center เป็นการให้บริการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องยนต์ทุกชนิดให้แก่ประชาชนทั่วไป โดยไม่คิดค่าบริการ จากความร่วมมือร่วมใจของคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่ได้ร่วมสร้างสรรค์งานต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้รู้จักคิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาเป็นตามรูปแบบองค์การวิชาชีพ โดยการจัดกิจกรรมโครงการด้านวิชาการ ทำให้เกิดผลที่ประสบความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ทั้งในระดับอาชีวศึกษาจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ หลายรายการ อาทิเช่น รางวัลสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และรางวัลการแข่งขันทักษะวิชาชีพและทักษะพื้นฐาน ระดับชาติครั้งที่ สามสิบ โดยได้รับรางวัลต่างๆมากมาย จำนวน เจ็ด รางวัล แบ่งได้ดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศจำนวน สี่ รางวัลได้แก่ การแข่งขันทักษะงานยานยนต์ดีเซล ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง การแข่งขันทักษะการออกแบบและผลิตด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง การประกวดร้องเพลงไทยสากลชาย การประกวดรักการอ่านภาษาไทย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจำนวน สาม รางวัลได้แก่ การแข่งขันทักษะงานสีรถยนต์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ การแข่งขันทักษะงานกลึงชิ้นงาน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ การแข่งขันทักษะการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ รางวัลสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระบบควบคุมเครื่องเฝ้าระวัง การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนาอัจฉริยะ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมซอฟต์แวร์ และระบบสมองกลฝังตัว รางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ บริการทางการแพทย์ระดับชาติ ได้รับการประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา การประเมินคุณภาพภายนอกภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า มาตรฐานที่หนึ่ง ระดับดีมาก มาตรฐานที่สอง ระดับดีเยี่ยม มาตรฐานที่สาม ระดับดีเยี่ยม รางวัลชนะเลิศศูนย์ Fix It Center แบบถาวรประจำจังหวัด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และรางวัลรองชนะเลิศศูนย์ Fix It Center แบบถาวรประจำจังหวัดระดับชาติ จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่านักเรียนนักศึกษาในแต่ละสาขาวิชาถูกสร้างให้พร้อมสำหรับสังคมดิจิทัล โดยใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด สรรสร้างผลงานด้วยความคิดสร้างสรรค์ ทำงานร่วมกับสถานประกอบการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นผู้พร้อมด้วยความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม ดังปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา พัฒนาสังคม